ถึงยังว่ามึงอะ
ปิดบังเกอร์ก่อนไอ้เหี้ยแล้วแม่งลง
ติดแล้ว
ดิเชี่ยอะไร
นิดเหรอ
อย่าปั่นขอร้อง
ไม่มีใครคุมเลย
เฮ้ย
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ร้องไม่มีไอ้สัตว์
มันแอบกูมันแอบกูมันแอบกู
ไอ้เบสรอแป๊บนึงดิ
อะไรอีกอะ
รอแป๊บ
โอ้แล้วมันก็กดกูเนี่ย
นึงรอแป๊บนึงเพื่อน
มึงไปไหนล่ะ
เอาไม่ตรง
เฮ้ยตำรวจโดดมาตัวนึงล่างตีพวกมึงเลย
เออ
ไม่ใช่ห้องลับนะมันโดดมาไม่ใช่ห้องลับ
ห้องใต้ตีนกูเนี่ยแหละ
เออห้องใต้ตีนอะ
ไม่เอาเกตเราจะขึ้นเกตปล่อยเราขึ้นดีกว่า
ตัวโจ๊กเกอร์ตัวโจ๊กเกอร์
อ้าวแสดงว่าอุ้ยแสดงว่าคนละพวกกันดิ
จากอีกฝั่งหนึ่ง แตงหนึ่งแตงหนึ่ง
ข้างบนอะ
เออ
ขึ้นเลยเกต
ขึ้นเลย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 
หัวของอยู่หัวของอยู่
โน้นตึกโน้นฝั่งโน้นอีกฝั่งนึง เอ้ยจระเข้มืดจระเข้มืด มันดูดไม่หมดมันดูดไม่ได้เว้ยมันโดดเดี๋ยวกูดูดให้
พี่นะครับพี่นะครับพี่นะครับ
หาดิเบส
เฮ้ยโจ๊กเกอร์ที่ชั้นสามชั้นสามห้องบักเร็วเลย
ปักหน้าตึกใช่ป่ะ
ชั้นสามฝั่งกูฝั่งกู
ก็เนี่ยฝั่งกูที่กูวิ่งมาใช่ไหม
เออห้องมึงอะเบสห้องมึงนั่นแหละ
อยู่นี่อ่ะอยู่นี่
ไม่มี
ไม่ได้ดิเหรอ
เออบันไดกลาง
แล้วจระเข้อะ
ชั้นสองชั้นสองชั้นสอง
จระเข้ไปไหนวะ
จระเข้ไม่รู้โอ๊ยกูโดน
เฮ้ยโป
โปเชี่ยอะไร
โปสัตว์โปไอ้เหี้ย
ของจริงของจริง
เมื่อกี้เลือกกูลดวาบเลย
ดูเซตดิเกตไม่ดูเซตบอลน่ะ
เออ
ไม่ได้โกหกของจริง
แล้วปืนอ่ะ
ปืนเก็บปืนเก็บ
ไอเซฟข้างบนของกูได้อะไรมามั่งอ่ะ
ไม่ได้เลย
พ่อกูเห็นตัวเหลือกับปืนเหลือ
ปืนอยู่ไหน กูเก็บกูเก็บกูเก็บ
มันไม่ออกไปวะไอ้เชี่ยจะดูหลุมศพว่าใครยิง
ใครยิงวะ
จะรอดูอะไรอ่ะจะรอดูโปรง่ายมึงอะฮะ
มึงอะโปไอ้เหี้ย โดนมาถ่ายไอเกตโดนก็มือแล้วกูเข้าไปกูแตกเลยอะ
เออกูมืดเลยอ่ะ แค่กูวิ่งผ่านนะ
ที่ไอเกตรอดเพราะไอเกตมีดาว
แค่กูวิ่งผ่านนะ
ไอตีที่เบสได้ศูนย์
ไอ้เหี้ยแล้วมันไม่ออกวะ
จระเข้ไปไหนวะ
จะมั้ง
ว่าดิดแล้ว
ว่ะ แล้วโปรเยอะว่ะทำไม
เกตหยุดวิ่งกันดิเกตจะฟังเสียง
โปรเยอะอันนี้ตอนนี้โปรเยอะจริงนะ
กูบอกหยุด หยุดดิ
หยุดแล้ว
ไอบอลน่ะ
เอาเซตให้บอลนี่มึงอ่ะ
อ้าว
เก็บตัวหัวมา เฮ้ยเก็บแค่หัวมานี่หว่า ไอ้เบสเก็บดิเก็บให้บอล
ทำไมไม่ออกอ่ะหรือว่าหลุมออกไปแล้วหลุมศพไม่ขึ้น
ของมึงขึ้นปั๊บเลยนะ
เร็วดิเร็วดิเร็วดิ
มันชื่อ GUKR อะไรไม่รู้
เอาอีกเซตหนึ่งกูอ่ะ
อ้าวมันก็ออกมาแล้วนี่
เออ
แสดงหลุมศพไม่ขึ้นมึงต้องตักตกลงกันเองฮะแต่เอาเซตกูยิงแจกมาก่อน แน่เอ็งจะหนีไปไหน
เซตฟรี
ตารู้นะว่ามันได้แค่ตัวกับปืนอะ
เซตฟรีวู้
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย โอ้โหมึงดูชื่อมันดิโคตรน่ากลัว
คนแตกไม่มีสิทธิ์พูดนะเกณฑ์เนาะ
เออ เดี๋ยวขึ้นไปดูหลุมศพ
ดูชื่อดิเหี้ยแฮกเกอร์แล้วใส่เป็น007ไอ้สัตว์ เฮ้ยตอนนี้โปรเยอะว่ะเล่นไม่ได้หรอก
เออโปรเยอะชิบหาย
มึงดูชื่อเนี่ยแฮกเกอร์007เหี้ยอะไรนายสัตว์
เอสเกตตอบเลย
เยน่ากลัว
กูจะกล้าดิสไหมเนี่ย
หน่อยเกส เอส
ยิงแตกเหรอ
โอ้โหไอ้เหี้ยกูเป็นคนยิงไอ้สัส
ไปอิ่มไอ้เหี้ยมาเซตนึงก็ยังดี
อ่ะ